สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ วันนี้มานั่งรอหมอนะคะ หมอจะฉีดยาให้นะคะทุกคน คือต้องได้ใส่หน้ากากนะคะทุกคน แต่สมัยก่อนถ้าใส่แบบนี้นะคะทุกคน ถ้าใส่แบบนี้เนาะ <laughs> เข้าธนาคารเขาว่าโจรนะคะ เข้าสถานที่ของราชของการนี่เขาว่าโจรเลยเนาะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือตอนฉีดก็ไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน เขาไม่ให้ถ่ายเนาะ ตอนนี้นั่งรอนะคะทุกคน นั่งรอ 15 นาทีของการฉีดยานะคะ หวึ่งฉีดยากันไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่ด้านซ้าย แล้วก็ฉีดทางด้านขวาก็เป็นฉีดยาโรคคนที่นิยมไม่ชื่นชอบทั่วโลกนะคะทุกคน <laughs> ฉีดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะทุกคน ก็เลยเนาะ ปกป้องตัวเองไว้นะคะ เพราะว่าเราทำงานเนาะ กับผู้กับคนก็เลยแบบฉีดป้องกันนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอ 15 นาทีเนาะ หมอก็บอกว่าถ้ามีอาการปวดนะคะ หรือว่าเป็นไข้ตอนค่ำ ก็ให้ทานยาแก้ปวดนะคะ คือพานาดอลนะคะ หวึ่งฉีดยาไข้กันไข้หวัดใหญ่ ก็เสียเงินอยู่ประมาณ 25 ดอลลาร์นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็น private เนาะ แต่มันก็มีฟรีนะคะ มันมีฟรีสำหรับคนที่เขาแบบ หวึ่งก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เดินทางไปขึ้นรถเนาะ เพราะว่าแถวนี้ที่จอดรถมันไม่ค่อยมีนะคะทุกคน ที่ต่างประเทศเนาะ หาที่จอดรถยากนะคะ อยู่ต่างประเทศ นี่ดอกไม้สวยๆ งามๆ นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะ เห็นอะไรเราก็ถ่ายเอาหมดนะคะ เพื่อนำเสนอวิดีโอของเรานะคะ ดอกไม้สวย ก็เดินนะคะ เวลาเดินหวึ่งก็ดูนะคะว่าใครจะโยนเหรียญหรือเปล่านะคะทุกคน ว่ามีใครจะโยนเหรียญ มีใครจะทิ้งเหรียญไหมคะ เดินไปด้วยนะคะ แล้วก็มองด้านล่างไปด้วยนะ บางทีอาจจะเห็นเหรียญจะได้เก็บนะคะ หลังจากที่นั่งรอ 15 นาทีนะคะทุกคน ก็เสร็จสิ้นนะคะ รอดูอาการมื้อแลง รอดูอาการมื้อแลงนะคะทุกคน คือแบบ โอ๊ย ตื่นมาอาบน้ำ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะ แล่นมาหาหมอนะคะทุกคน แล่นมาหาหมอ หมอฉีดยากะค่อยๆ นะพี่น้อง ฉีดบ่แฮง <laughs> ฮอดบ่ฮู้สึกเลยเนาะ ฮอดบ่ฮู้สึกว่าหมอฉีดยาให้นะคะ คือฉีดเบื้องซ้ายยากันไข้หวัดใหญ่เนาะพี่น้อง ปกติหวึ่งกะฉีดอยู่แล้วแต่ละปีเนาะ ฉีดกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เบื้องนี้ฉีดกันโรคเนาะ <laughs> กันโรคที่ โรคหยัง โรคคนนิยม <laughs> โรคคนนิยมหรือว่าโรคคนที่เขากลัวนะคะทุกคน วันนี้สระผม สระผม บ่มีเวลาสิเฮ็ดผมนะคะ วิ่งออกจากบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง BK ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ หวึ่งก็ขนาดไปฉีดวัคซีนนะคะ ขนาดไปให้หมอฉีดยาให้ก็ยังพาพี่ๆ เพื่อนๆ ไปเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็นัดเจอหมอ <laughs> ก็จะดูอาการเนาะ จะดูอาการว่าตอนค่ำจะเป็นยังไงนะคะทุกคน แต่ตอนค่ำนี่ก็เข้าอบรมนะคะ ตอนค่ำก็เข้าอบรมไปเรียน เขาเรียกว่าอะไร อบรม โอ้ บ้านเฮาสิว่าหยังเนาะ พวกเฮียนพวก CPR นะพี่น้อง ปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่สำหรับบ่อนเฮ็ดเวียกหวึ่งก็สิมีสองอย่าง สิเฮียนพิเศษนะ ก็มีสองอย่างเนาะ เพราะว่าหน้าที่ก็ต้องได้แบบ มีสองอย่างที่ต้องได้เฮียน นอกจากการฟื้นฟูชีวิต หยังก็ปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานเนาะ แล้วก็มีสองอย่างที่จะต้องได้ลงตัวจริงนะคะ มื้อแลงนะคะ มื้อแลงลงตัวจริงอีกตอนค่ำๆ นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณ 4,149 <laughs> คือเลขสวยมากนะคะทุกคน เลขสวยมาก หลังจากที่ได้ 4,141 เนาะ คือแบบ 4141 นะคะ โอ้ย เลขแบบ โอ้ย สวยงามมากนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ 4141 จัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ